ด้วยพันธะหน้าที่เกียรติยศ ถึงกำหนดครบวาระอันยิ่งใหญ่ ครบเกษียณราชการกำหนดไว้ แม้พ้นไปแต่ไม่พ้นความเป็นครู เพราะหัวใจเต็มร้อยด้วยความรัก แม้กายพักเหนื่อยกายใจยังสู้ แม้วางงานใช่จะวางซึ่งความรู้ ขอเชิดชูเกียรติไว้ในใจชน
ส่งเพลงบทนี้ผ่านข้ามขอบฟ้า คำสัญญาอยู่คู่ฟ้าและดาวเดือน ยังย้ำเตือนไม่รู้เลือนไปจากใจ
คุณครูณรงค์ชาวเขียววงศ์เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ เดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ปัจจุบันอายุ หกสิบ ปี อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า หมู่ที่สอง บ้าน Huaykaew ตำบลนาโป่ง อำเภอเถิน จังหวัดลำปาง คุณครูณรงค์เป็นบุตรคนที่สี่ของพ่ออ้ายและแม่สนชาวเขียววงศ์ มีพี่น้องทั้งหมด สิบสอง คน ประวัติการศึกษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก จบชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ด โรงเรียนบ้าน Huaykaew ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเก้า จบชั้นมศสาม โรงเรียนเถินวิทยา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด จบชั้นปกส วิทยาลัยครูลำปาง ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก จบชั้นปกสสูงศิลปะ วิทยาลัยครูลำปาง ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ จบครุศาสตร์บัณฑิต วิทยาลัยครูลำปาง เอกอุตสาหกรรมศิลป์ ประวัติการทำงาน คุณครูณรงค์ชาวเขียววงศ์ได้เข้ารับบรรจุข้าราชการครูเมื่อวันที่หนึ่ง มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยยี่สิบสอง ที่โรงเรียนบ้านแม่ตีบ อำเภองาว จังหวัดลำปาง เมื่อครบสองปี เมื่อวันที่หนึ่ง มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งครูที่โรงเรียน Huaykaew wittaya อำเภอเถิน จังหวัดลำปาง คุณครูณรงค์ชาวเขียววงศ์ได้ปฏิบัติการสอนในวิชาการงานอาชีพ วิชาวิทยาการคำนวณ เป็นครูฝ่ายอาคารสถานที่ และปฏิบัติหน้าที่เป็นเจ้าหน้าที่พัสดุโรงเรียน Huaykaew wittaya ผลงานทางวิชาการ คุณครูณรงค์ชาวเขียววงศ์เป็นครูผู้ฝึกสอนนักเรียนในการแข่งขันเครื่องบินพลังยาง ประเภทบินนานสามมิติ และประเภทบินนานปล่อยอิสระ สำหรับผลงานทางด้านกีฬา คุณครูณรงค์ชาวเขียววงศ์เป็นนักกีฬาฟุตบอล เป็นนักมวยไทย เป็นครูผู้ฝึกสอนกีฬาของโรงเรียน Huaykaew wittaya เป็นผู้จัดการทีมห้วยแก้ว เอฟ ซี และเป็นผู้ประสานงานทีมครูเถิน เอฟ ซี คุณมงคลคำพิละแปง เกิดเมื่อวันที่หนึ่ง เดือนกุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม ปัจจุบันอายุ หกสิบ ปี ภูมิลำเนาเป็นคนบ้านน้ำโถง ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ หกสิบสาม หมู่ที่แปด บ้านสันป่าจี้ ตำบลนาโป่ง อำเภอเถิน จังหวัดลำปาง ประวัติการศึกษา คุณมงคลคำพิละแปง จบชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ด จากโรงเรียนบ้านป่าตาล อำเภอเถิน จังหวัดลำปาง ประวัติการทำงาน คุณมงคลคำพิละแปง เคยทำงานที่ประเทศซาอุดิอาระเบีย และประเทศลิเบีย เป็นเวลา ห้า ปี ต่อมาได้ย้ายกลับมาประเทศไทย ได้บรรจุเป็นลูกจ้างประจำ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ เมื่ออายุ สามสิบเอ็ด ปี โดยปฏิบัติงานในตำแหน่งช่างไม้ ณ โรงเรียนบ้านห้วยเกียง เป็นระยะเวลา สิบเอ็ด ปี ต่อมาได้มีการยุบรวมสถานศึกษา จึงได้ย้ายมาเป็นช่างไม้ ที่โรงเรียน Huaykaew wittaya เป็นระยะเวลา สิบแปด ปี รวมอายุราชการ ยี่สิบเก้า ปี ห้า เดือน สอง วัน
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ
ถึงเวลาคาใจวัยเกษียณ คนผลัดเปลี่ยนหน้าที่เพื่อพักผ่อน ท่านจากไปพวกเราสุ อาวรณ์ แต่ได้เจอกันแน่นอนโอกาสมี
สวัสดีค่ะ คุณครูณรงค์แล้วก็ลุงพลนะคะ ตลอดระยะเวลาสิบกว่าปีที่ผ่านมาได้ร่วมงานกับคุณครูณรงค์แล้วก็ลุงพลทั้งสองเป็นทั้งพี่และเพื่อนร่วมงานที่ดี และเป็นที่ปรึกษาของคณะเพื่อนครูทุกๆคนนะคะ ขอให้ทั้งสองคนนะคะมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงเป็นที่พึ่งพิงของลูกหลาน แล้วก็ลูกศิษย์ตลอดไปค่ะ
ขอมอบพรที่ประเสริฐอันล้ำเลิศสว่างสดใส ให้แด่คุณครูณรงค์ชาวเขียววงศ์และคุณลุงมงคลคำพีระแปง ให้มีความสุขในชีวิตหลังเกษียณ มีวันเวลาที่สวยงาม และมีชีวิตประจำวันที่ดีตลอดไปนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ คุณครูณรงค์ชาวเขียววงศ์และคุณมงคลคำพีระแปง จากความดีที่ท่านทั้งสองได้สะสมไว้ จงดลบันดาลให้ท่านทั้งสอง มีความสุขหลังชีวิตการเกษียณ มีสุขภาพที่แข็งแรง มีอายุมั่นยืนยาว อยู่กับลูกกับหลานไปตราบนานชั่วนานค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูณรงค์ชาวเขียววงศ์ สัญลักษณ์โรงเรียน Huaykaew นะคะ สีเขียว สีเหลือง โรงเรียน Huaykaew wittaya ของเรา เจริญก้าวหน้ามาได้ทุกวันนี้ ก็มีลุงเป็นส่วนร่วมคนหนึ่ง เมื่อลุงเดินทางมาถึงเส้นทางสาย หกสิบเอ็ด ก็ขอให้ลุงมีความสุข มีความเจริญ และขอให้ลุงมีอายุมั่นขวัญยืน เป็นมิ่งเป็นขวัญของครูและนักเรียนโรงเรียน Huaykaew wittaya ตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะครูอู้นะคะ ขอแสดงความยินดีกับคุณครูณรงค์ชาวเขียววงศ์และคุณลุงมงคลคำพิละแปงนะคะในโอกาสสู่เส้นทางที่ หกสิบเอ็ด ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงรวยๆปังๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ครูสุนะคะ ขอแสดงความยินดีกับครูณรงค์และลุงมงคลด้วยนะคะ ที่ได้ก้าวสู่วัยเกษียณอายุราชการปีที่ หกสิบเอ็ด แล้ว ก็อยากฝากบอกลุงทั้งสองว่า ขอให้ลุงทั้งสองนั้นโชคดี มีความสุข ไร้ความทุกข์ และขอให้สุขภาพแข็งแรงตลอดไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ ครับก่อนอื่นก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับคุณณรงค์และกับลุงมงคลตรงนี้นะครับ ที่ได้เกษียณอายุราชการขอให้ทั้งสองท่านนะครับ มีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ ถ้าวันไหนว่างๆครับก็จะไปลืมมาแอ่วหากันน้องเด้อครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมกับครูตั๊กก็ขอแสดงความยินดีกับครูณรงค์และก็ลุงมงคลนะครับ ที่จะเกษียณอายุราชการในปีหกสามนี้นะครับ
ตั๊กกับครูเอ็มก็ขออวยพรให้ครูณรงค์และลุงมงคล มีความสุขกายสบายใจ คิดหวังสิ่งใดขอสมความมุ่งมา่ปรารถนา แล้วก็อายุยืนยาวด้วยเจ้า สุขภาพแข็งแรงค่ะ
แหมน้อยนะครับแหมน้อยหนึ่งครับ อย่าไปลืมนะครับ ถ้าเบอร์ผมกับครูตั๊กโทรไปหาก็ขอฮับตัวนะครับ จะไปลบขว้างหรือจะไปปิดเสียงนะครับ ช่วยเป็นร่มโพล่มไทรให้น้องๆตัวเด้อต่อไปนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สำหรับคุณครูณรงค์นะครับ ก็ได้สอนมาตลอดตั้งแต่เด็ก เรียนหนังสือ จนทำงานนะครับ ก็สอนผมและให้ความช่วยเหลือผมหลายสิ่งหลายอย่างมากมายนะครับ ผมขอขอบคุณครูณรงค์นะครับ ที่เชื่อมั่นในตัวผม ผมสัญญาว่าผม จะตั้งใจทำงานและส่งเสริมเด็กๆหรือเล่นกีฬาอย่างเต็มความสามารถ ผมก็ขอให้คุณครูมีความสุข ความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรง และอยู่เป็นเสาหลักให้กับน้องๆพละศึกษาสืบไปนะครับ สำหรับลุงคนนะครับ ลุงคนก็เป็นนักการภารโรงที่คอยดูแลนักเรียนคณะครู และก็โรงเรียนของเราให้มีความสะอาดเรียบร้อยนะครับ การทำงานก็สะดวกสบาย ขอให้คุณงามความดีที่ลุงคนได้ทำนะครับ ขอให้ลุงคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขนะครับ และก็เจริญเจริญยิ่งขึ้นไป ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ขอให้คุณณรงค์มีความสุขมากๆกับชีวิตหลังเกษียณนะครับ อยู่บ้านก็อยู่บ่ได้เนาะบ่ต้องไปต้งไปนาละ นอนอยู่บ่ได้ห้องทำงานมาทั้งชีวิตละ ขอให้ลุงคนมีความสุขมากๆด้วยนะครับผม
สวัสดีค่ะ เนื่องในโอกาสเกษียณอายุราชการนะคะ ของคุณครูณรงค์ชาวเขียววงศ์และคุณลุงมงคลคำภิละแปงนะคะ หนูก็ขอให้คุณครูณรงค์และคุณลุงมงคลมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ อยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้กับลูกหลานไปนานๆ ขอให้เป็นที่ปรึกษาให้กับน้องๆตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ
Love you.
สวัสดีค่ะ พวกเราสองคนขอให้ครูณรงค์และลุงมงคล มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน อยู่คู่ลูกคู่หลานไปนานๆนะคะ
ค่ะ เมื่อถึงวันเวลาฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง
ขอขอบคุณครูณรงค์และลุงมงคลนะคะ ที่ดูแลช่วยเหลือพวกเราเป็นอย่างดีมาตลอดระยะเวลาที่อยู่โรงเรียน Huaykaew wittaya แห่งนี้ค่ะ
ขอให้ครูณรงค์และลุงมงคลจงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงนะคะ รวยๆเฮงๆค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตั้งแต่พบกันวันนั้น ใจก็รู้ว่าเราจะมีกันวันนี้ เธอเติมเต็มสิ่งดีๆให้ทุกวันที่มี กลายเป็นวันที่มีความหมายไม่ใช่แค่วันพรุ่งนี้ แต่จากนี้แม้นานเท่านานสักเพียงไหน จะมีเธอจะมีฉัน มีกันตลอดไป ยิ่งพบเธอยิ่งได้รู้จัก ยิ่งรักเธอหมดใจ